ครับ นี่ Sonic ร้อยยี่สิบห้า ตัวสตาร์ทมือนะครับ สีแดงขาวนะครับ อันนี้เป็นรถเดิมนะครับ เครื่องเดิมโรงงานนะครับ เดิมโรงงานระบบต่างๆ เดิมมาจากโรงงานนะครับ ตรวจเช็คให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องยนต์ ระบบจ่ายน้ำมันคาบูนะครับ หม้อกรองเดิมท่อยางเรือนบำบัดอะไรอยู่ครบหมดนะครับ ฝาเครื่องสวยๆนะครับ รถเครื่องเดิมมากครับ เครื่อง ลูก อ่าเป็นลูก ในไซส์มาตรฐานโรงงานอยู่นะครับ อ่านะครับ สีก็ตามอายุครับ มี รอยหมองบ้างนะครับ มีหมองบ้างนะครับ แต่โดยรวมสวยครับ สีแดงแดงขาวนะครับ สีแดงล้อแดงนะครับวันนี้ ระบบเบรกหน้าหลังอยู่ครบนะครับ ใช้งานได้นะครับ จานหน้าเป็นจานเจาะนะครับ ไล่น็อตไทเทให้นะครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้เพิ่มเติมคือเอกสารครบโอนภาษีหกสี่นะครับ ยังขาดไม่เกินนะครับ เอาไปต่อโอนได้เลยนะครับ สภาพรอบรถประมาณนี้ครับ สวยครับ ใส่โซ่เลนนะครับ โซ่เลนสเตอร์เลนนะครับ ฟังเสียงครับ แกเปิดเบาะล็อกคอได้นะครับ ล็อกคอได้นะครับ ฟังเสียงเลยสตาร์ทมือสตาร์ทง่ายครับ เครื่องเงียบๆนะครับ ท่อเป็นท่อผ่านะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ เงียบกริบไม่หอนไม่ดังไม่ควัน ตาเร่งดีครับคาบูเดิม เร่งไม่วอด ปิดติดมือนะครับ ประมาณนี้นะครับคาบูเดิม มันจะดูเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร ลงช้านะครับปกติครับโซนิก คาบูนิ่งๆครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับโซนิกจะประมาณนี้ รอบเดินเบาเครื่องยนต์ถ้าเป็นคาบูเดิม ไฟท้ายติดนะครับ ไฟต่ำไฟสูงติดนะครับไฟสูงไฟสูงนี่รู้สึกจะเป็นหลอดซีนอนนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ แต่ แบตเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ไฟสถานะเรือนไม้ติดครบนะครับ ไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ทุกๆจุดเหมือนเดิมครับความร้อนขึ้นน้ำมันขึ้นไม้ไม่ขึ้นครับสายไม้น่าจะขาดนะครับ สายไม้ก็ยังอยู่นะครับกระปุกไม้ยังอยู่นะครับ ทรงสวยครับตอนนี้เรียบเรียบเหมือนเดิมตลอ ตามนี้ครับ โอเค ทรงรถสวยครับ ดูแบบสะอาดสะอาดเรียบร้อยคลีนคลีนดี